เขาทำเขาจัดต้นไม้อยู่ค่ะ
แล้ว เขาคือใครเสื้อแดงคือใครอ่ะ
พี่น็อตค่ะ
พี่น็อตเป็นใคร
เป็นเพื่อนพิบค่ะ
เป็นเพื่อนพี่โบแล้วรู้ไหมเขาทำอะไรกันเนี่ยเขาจะทำอะไร
เขาจัด เขาจัด อะไรก็ไม่รู้
แล้วเขาทำอะไรกัน
พี่น็อตหันหน้ามาหน่อย
พี่น็อตหันหน้ามา
หันหน้ามา
หันหน้ามาเดี๋ยวนี้นะ
หันหน้ามา
อ๋ออันนี้อันนี้คือพี่น็อตที่เป็นเพื่อนพี่อีฟอ๋อแล้วคนนี้ล่ะ
หันหน้ามา ใช่
คนเสื้อขาวล่ะ
เอิม
อ๋อพี่น็อตหันหน้ามาแล้ว
ไหนอะ
ก็เมื่อกี้ไงพี่น็อตหันหน้ามา
ไหนดอกไม้หนู
ดอกไม้หนูเหรอ
ดอกไม้พิมพ์สวยไหม
สวยค่ะอันนี้ใครคะ
นี่มีดอกไม้มีดอกไม้สีขาวด้วยตรงเนี้ย
ว้า
คือเป็นดอกมะลิของหนูคูติ๊ก
วอันนี้ใคร คุณติ๊กคุณติ๊กทำอะไรคุณติ๊กเรียกใคร คุณติ๊กเรียกใครอ่ะ
เรียกหนู
นั่นคือจัสมินเหรอ
ถ่าย
อุ้ยจัสมินน่ารักจังเลย
หนูใส่ชุดเนี้ย
หนูสวยมากเลยว้าวอันนี้คือเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วเย่
ใช่เสร็จแล้ว
เย่